ร้อนมาก ดูเหงื่อ เหงื่อ ปั่นจักรยานมากลับบ้านมาอย่างแบบ อู้ร้อนมากนะคะ 23 องศาค่ะทุกคน 23 องศาแล้วบวกกับแดดที่เราเจออีก เหงื่อ <laughs> เพลบเพลบกว่านี้ก็น้ำมันเครื่องแล้วค่ะ มาถึงบ้านบ่าย 2 ครึ่งนะคะทุกคน งานเสร็จตอนบ่าย 2งานเสร็จบ่าย 2แล้วแพ็คของนู่นนี่นั่นก็คือบ่าย 2:15แล้วก็ออกมาปั่นจักรยาน 15 นาทีนะคะ ปั่นจักรยานขึ้นเขาทุกคน 15 นาที ไม่ได้ไปช่วยใครเลยนะคะ วันนี้ยอมรับว่าทำเร็วมากนะคะช่อได้ทั้งหมด 24 ห้องนะคะ 24 ห้องเป็น 24 ห้องเป็นห้องลูกค้าออกเช็คเอาท์ออกอะ10 ห้อง แล้วก็ 14 ห้องเป็นห้องที่ลูกค้าอยู่นะคะ เราต้องไปเปลี่ยนผ้าขนหนูแล้วก็mop ปะถูพื้นนะคะ แค่นั้นนะคะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะทุกคน แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานเร็วนะ <laughs> ที่ว่าทำเร็วอ่ะเพราะว่าโกรธโกรธเพื่อนนะไม่ใช่โกรธเพื่อนค่ะโกรธkollega ที่นี่เขาจะเรียก kollega เขาเรียกอะไรนะ เพื่อนร่วมงานนะคะ ภาษาสวีเดนก็คือ kollega ใช่ไหมคะ kollega ไม่ใช่ kompisar ถ้าเพื่อนก็คือเพื่อนที่เราแบบไปกินข้าวด้วยไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนที่ทำงานก็ kollega ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนคือช่อนะไม่ชอบนะคะช่อไม่ชอบตรงที่เขาว่าทำกิริยาในการเรียกช่อนะคะ ซึ่งช่อเคยเจอลูกค้าเรียกช่อแบบดีดนิ้วอย่างเงี้ยแหละ du อะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่อไม่ชอบมากๆ แล้วช่อก็ไม่เคยทำกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าแฟนหรือว่าอะไรเงี้ยอ่ะมีบ้างกับแฟนบางครั้งในการที่เราหยอกกันอะไรเงี้ยแฟนก็จะแบบอะไรเรียกเราแบบคือเราเป็นผัวเมียกันเราเป็นแฟนกันเราเรียกได้เราทำได้นะคะ แต่ว่ากับเพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อนร่วมงานกับไม่ว่าจะเป็นกับใครก็แล้วแต่คือไม่สมควรที่จะมาเรียกกันแบบนี้มาใช้กิริยาแบบนี้นะคะ คือเขามาคุยกับช่อเขามาคุยกับช่ออะไรเขามาบอกช่อ อันนี้บอกก่อนนะคะ ว่าเป็นพนักงานของโรงแรม เป็นพนักงานของโรงแรมไม่ใช่พนักงานเอ็นคลีนเหมือนของช่อเนี่ยของช่อจะเป็นเอ็นคลีนแต่ของนางจะเป็นของโรงแรมแต่ว่าเราทำงานด้วยกันนะคะ ช่อทำความสะอาดห้องนางก็จะเป็นคนที่แบบว่า refill เขาเรียกอะไร refill เติมน้ำพวกโค้กพวกไวน์พวกอะไรเงี้ยเข้าตู้เย็น อันนั้นเป็นงานของนางนะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่คนนึงวันนี้ช่อมีอยู่ทั้งหมดสามชั้น มันจะมีอยู่คนนึงที่เขาไม่ได้มาทำงานประจำเหมือนช่อ เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วถุงสีเขียวใส่ขยะอะไรถุงสีแดงใช้ขยะอะไร ถุงสีดำใช้อะไร ถุงสีขาวใช้อะไรใส่อะไรหมายถึงใส่อะไรนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาคิดว่าช่อไม่รู้เขาก็เลยบอกอีกคนนึงเขาก็เลยบอกว่าเขาก็ดีดนิ้วเรียกนะ ดีดนิ้วเรียกคนนั้นนะคะ แล้วทีนี้คนนั้นก็ไปคือช่อเห็นแล้วช่อก็ไม่พอใจแล้วช่อก็ไม่ยุ่งละเพราะว่าขนาดตัวเขาเองที่โดนดีดนิ้วเรียกอ่ะเขายังไปไม่ protect เขาเรียกอะไรไม่ป้องกันตัวเองนะคะ นางก็เรียกเขาบอกว่ารู้ไหมสีเขียวคืออะไรรู้ไหมสีแดงคืออะไรประมาณนี้นะคะ นางก็อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเขาเห็นว่าช่อไม่ไปฟังในการที่นางอ่ะไออธิบายว่าถุงสีนี้สีนี้ใส่อะไรนะคะ นางก็เลยเรียกนางดีดนิ้วช่อ Hello du kom แล้วช่อก็มองหน้า แล้วช่อก็ไม่แล้วช่อก็ไม่ come แล้วช่อก็คือไม่ไปหานางนะคะ แล้วนางก็บอกว่า ถ้าเธอไม่มาเธอจะรู้เหรอว่าถุงสีอะไร ช่อก็เลยบอกว่า Det har printat โอยเขาเรียกอะไรนะ มันมีกระดาษปริ้นออกมาแล้วแปะอยู่หน้าประตูฉันอ่านออกนะคะนะช่อก็เลยพูดอย่างนี้ แล้วช่อก็เลยบอกว่า Jag har namn ฉันมีชื่อ ฉันไม่ใช่หมา ฉันไม่ใช่แมว ฉันไม่ใช่หมาที่จะมาเรียกแบบนี้ ถ้าฉันเรียกเธอแบบนี้เธอเนยไหม คือเราอะตอบโต้กลับไปนะคะ เพราะว่าเราให้เขารู้เลยว่าเราไม่ชอบที่จะมาดีดนิ้วเรียกเราเหมือนหมาแบบนี้นะคะ หรือว่าเรียกเราเหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ใช่คนอะใช้เหมือนเรียกเราแบบนั้นนะคะช่อก็เลยแบบ Jag har namn นะคะ ฉันมีชื่อจ้า ฉันชื่อพุทธิตาจ้า ป้ายก็วงกลมขนาดนี้มึงก็ไม่อ่านเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็เหมือนกับว่า สงสัยไม่เคยมีคนต่อกรหรือว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนว่าไม่เคยมีคนแบบว่าเถียงอะไรประมาณนี้หรือเปล่านางก็เลยแบบ เออถ้ารู้แล้วก็แล้วไปอะไรอย่างเงี้ย ช่อก็เลยบอกว่า Du måste respektera kompisar eller kollegor jobba tillsammans ก็คือมึงต้องให้เกียรติคนที่ทำงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราคือเพื่อนร่วมงานเราคือคนพนักงานด้วยกันนะคะ และทีนี้นางก็เลยเดินหนีนะคะ ช่อก็เลยไปบอกเพื่อนอีกคนนึงช่อก็เลยไปบอกคนที่ทำงานชั้นเดียวกับช่อช่อบอกว่าต่อไปอย่าให้ใครดีดนิ้วเรียกแบบนี้ เธอไม่ใช่หมานะคะ นางก็แบบ เออเอออะไรเงี้ยก็คือคนไม่เถียงคนก็จะยอมคนแบบนี้ค่ะ แล้วคนที่เห็นว่านางยอมเขาก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะเลยช่อก็เลยบอกทุกคนว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่เนี่ยประเทศสวีเดนไม่ใช่เมืองไทยค่ะ ถึงจะเป็นที่เมืองไทยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกเราแบบนั้นนะคะ เราเลยบอกว่าจำไว้นะที่นี่สวีเดนไม่ว่าจะเป็นสวีเดนหรือบ้านเธอหรือบ้านที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีคนใช้มือดีดเธอแบบลิกอย่างเงี้ยนั่นคือเขาเรียกหมาไม่ใช่เรียกคนนะคะ นางก็อืมอืมอืมฉันเห็นแล้วฉันก็โมโหนะคะ พอโมโหเขาเสร็จปุ๊บไม่คุยกับใครค่ะ ไม่คุยกับใครแล้วทำงานอย่างเดียว สรุปฉันทำงานเสร็จเร็วเฉย <laughs> ก็เลยกลับบ้านมาเร็วนะคะ ตอนนี้ก็คืออีก15 นาทีบ่าย3นะคะ แต่ว่าช่อยังไม่เต็มออกนะ ช่อเต็มออกตอนบ่าย3ครึ่งนะคะ ทุกคน ก็คือเต็มออกในโทรศัพท์นี่แหละ กลับมาบ้านก่อนแล้วก็มาเต็มในโทรศัพท์ออก โอเคค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะจำไว้นะทุกคน ทุกคนมีเกียรติเสมอนะคะ อย่าให้คนที่เขาไม่เห็นเกียรติ ไม่เห็นค่าของเรามาดีดนิ้วใส่เราแบบนี้นะคะ ตบตบได้ตบจ้าด่าได้ด่าเลยจ้า <laughs> ด่าได้ด่ากลับเลยค่ะ อย่ายอมค่ะ ไปแล้วค่ะ